ในโปรเจกต์ที่ 003 นะครับ เราก็ทำการ Copy โปรเจกต์ 02 นะครับ เข้ามาแล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์ 03 นี่ครับ เสร็จแล้วในโปรเจกต์ 03 อ่ะ ใน Deploy ใน EXE เราก็ลบออกไปให้หมดครับ ส่วนโปรแกรมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแล้วเปลี่ยนจาก 002 ให้เป็น 03 นะครับ ใน Setup เราก็ลบออกให้หมด ตรงโค้ดเราก็ลบออก เพราะว่าในโปรเจกต์ 03 นี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฐานข้อมูลนะครับ จากฐานข้อมูลที่เป็น Access ตรงนี้ให้เป็น SQL Server 2000 โดยเราจะทำการออกแบบฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ให้เป็น SQL Server 2000 นี่ครับ ใน Access 2 เนี่ย เดี๋ยวจะออกแบบ Access 2 นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาฐานข้อมูลพวกนี้ครับ นี่ไปสร้างใน SQL Server 2000 นะครับทำให้โปรแกรมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เราจะเปลี่ยนแปลงแต่ฐานข้อมูล ทีนี้ฐานข้อมูล SQL Server 2000 เป็นอย่างไร นี่ครับ เริ่มแต่เข้ามาที่ Start on Program แล้วไปที่ Microsoft SQL Server เสร็จแล้วเราเปิด Service กันครับ Service Manager เปิดให้มันขึ้นที่มุมขวาล่างครับ นี่ขึ้นมุมขวาล่างแล้วครับ นี่ตอนนี้เราต้องทำการนะครับ ให้มันทำงานก่อน แต่แล้วเราก็ปิดไปนะครับ มันจะอยู่ที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปเปิด Start on Program แล้วก็ Microsoft SQL Server แล้วเปิดที่ตรงนี้ครับ Enterprise Manager คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็รอ สักครู่โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมา นี่ครับ โปรแกรมก็เปิดขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ เราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ แล้วทีนี้ก็กดเครื่องหมายบวกตรง SQL Server Group นี่ครับ ตรง local นี้ก็คือเป็นฐานข้อมูลซึ่งอยู่ภายในเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นฐานข้อมูลที่อยู่ภายในเครื่องนี้ตรง local นะครับ ส่วน วุฒนี่เป็นฐานข้อมูลอยู่ที่โรงเรียนวัดท้ายครับ ซึ่งคุณสมบัติของ SQL Server เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อเป็นระบบ Client Server ได้นะครับ ส่วนอันบนนี้ local นี้เป็นอยู่แบบ Standalone ส่วน Wood นี้เป็นแบบ Client Server นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ภายในเครื่องนี้เราก็มาที่ Database เห็นไหมครับ ตรง Database นี้ก็จะมีนี่ครับ ใน Database ก็จะมีฐานข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราได้สร้างเอาไว้เพื่อใช้ในระบบการทำงานของ SQL Server นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลภายในเครื่องปัจจุบันนี้ ส่วนตัวที่ตรงนี้นะครับ เป็นฐานข้อมูลที่อยู่ในโรงเรียนวัดท้ายตลาด นี้การทำงานนะครับ ถ้าเราจะติดต่อไปที่ฐานข้อมูลที่โรงเรียนวัดท้ายตลาด เราก็ต้องเข้านี่ครับ VPN ก่อน แล้วก็เลือกวัดท้าย แล้วก็ใส่ password รหัสผ่าน แล้วกด Connect ครับ นี่ก็รอให้ทำการ Connect นี่ครับ พอ Connect ได้แล้ว มันจะมีไอคอนเห็นไหมครับ ขึ้นมาที่มุมขวาล่างว่าวัดท้ายตอนนี้ Connect แล้ว ทีนี้เมื่อ Connect แล้วนะครับ เราต้องเชื่อม เปิดที่ My Computer ต้องเชื่อมนะครับ พิมพ์ backslash แล้วก็พิมพ์นะครับ wood นี่ wood นี่เข้าไปครับ WUTT นะครับ แล้วกด enter เพื่อทำการตอนนี้กำลังเชื่อมต่อเข้าไปที่โรงเรียนวัดท้ายตลาดเลยนะครับ นี่คุณสมบัติของ SQL Server นี่ครับตอนนี้เชื่อมต่อเข้าไปแล้ว แล้วตรงนี้มันเป็นการเชื่อมยืนยันการเชื่อมต่อครับ ว่าฐานข้อมูลที่วัดท้ายเนี่ยชื่อวุฒิใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราใส่ไป IP ก็ไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้องไปสร้างนะครับใน Windows นะครับ ให้เป็นชื่อวุฒิเนี่ยให้ได้ เพราะว่า IP ข้างในเครื่อง มันจะเป็น 172.16.0.3 เราก็ไปที่ System 32 นะครับ นี่ ไปที่ Driver แล้วไปที่ etc เปิด etc นะครับ แล้วก็ไปที่ Host คลิกขวาเลือก Open แล้วก็เลือก Notepad ครับ โอเค นี่ครับ ตรง IP 172.603 เนี่ย เราก็ให้เป็นชื่อวุฒินะครับ ถ้า 4 ก็เป็นวุฒิ1นะครับ แล้วถ้าเป็น4ก็เป็นวุฒิ1นี่นะครับ เรามาสร้างในนี้เสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับ พอเซฟแล้วเราถึงจะเข้ามาเชื่อมต่อนะครับ กับฐานข้อมูลทั้งในเซิร์ฟเวอร์ที่โรงเรียนวัดท้ายนะครับ นะครับนี่ตอนนี้ 172.6.03 ผมทำการแชร์ไว้ที่ชื่อ Backup นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่โปรแกรมเลย โปรแกรม SQL Server นะครับ แล้วเราก็ทำการ Connect ครับนี่กด Yes เห็นไหมครับ ตอนนี้ฐานข้อมูลใน Database ของวัดท้ายก็จะขึ้นที่เครื่องผมแล้วนี่เห็นไหมครับ ฐานข้อมูลวัดท้ายตลาดที่อยู่ที่วัดท้ายตลาดนะครับเซิร์ฟเวอร์วัดท้ายก็ขึ้นที่เครื่องเราแล้ว โดยผ่านระบบ VPN ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเชื่อมต่อทำการงานอะไรต่อได้เลย โดยการใช้โปรแกรม SQL Server 2000 นี่นะครับ นี่ก็คือโปรแกรม SQL Server 2000 ทีนี้ในวันนี้เดี๋ยวเราจะสร้างนะครับในเครื่องเราก่อน แล้วต่อไปเราถึงจะเข้าไปสร้างในเซิร์ฟเวอร์ของเรวัท้ายให้เป็นระบบ Client Server นี้ถ้าเกิดเราจะรีโมทเข้าไปในเครื่องที่โรงเรียนนะครับ เราสามารถทำได้ โดยการเข้า on Program แล้วเข้า Accessory แล้วก็เลือก Remote Desktop ครับ แล้วก็พิมพ์ 172.16.0.3 ถ้าเราพิมพ์อย่างนี้เราต้องต่อ VPN ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงทำอย่างนี้ได้ แล้วกด Connect แล้วใช้ username password แล้วเราก็กดโอเค ตอนนี้เครื่องก็จะทำการรีโมทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในวัดท้ายนะครับ นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ในวัดท้ายที่เราใส่ข้อมูล SQL Server ก็จะปรากฏขึ้น on โปรแกรม แล้ว Microsoft SQL Server แล้วก็ Enterprise Manager นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ชื่อ Wood เห็นไหมครับ ในนี้กับในเครื่องตรงนี้ นี่ครับ ในเครื่องตรงนี้เหมือนกันอันเดียวกันครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ในเครื่องตรงนี้เหมือนกันเลยอันเดียวกันเลย เพราะเราใช้ระบบ VPN ทำให้เราสามารถนำโปรแกรมฐานข้อมูลเนี่ยใช้ได้ทั่วโลกไปหมดนะครับ เต็มไปหมดเลย เพราะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนี่เองนะครับ อันนี้ก็ได้รับทราบวิธีการของโปรแกรม SQL Server 2000 แล้วว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง จะทำอยู่ในเครื่อง Standalone หรือทำแบบ Client Server ก็ทำได้สามารถทำได้หมดเลยนะครับอันนี้เราก็เปิดสามารถรีโมทอยู่ที่ไหนก็ได้รีโมทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ซึ่งอยู่ห่างไกลนะครับ คนละจังหวัดก็ได้ จากตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเราสามารถเข้าไปรีโมทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ในโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดก็ได้นะครับ นี่คือคุณสมบัติการทำงานของระบบนะฐานข้อมูลแบบสมัยใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะปิดการทำงานของระบบ VPN ก่อนนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาสร้างฐานข้อมูลข้างใน เราคลิกขวาเลือก Disconnect ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับนะตรงวัดท้ายนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะเรา disconnect ของนี่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสร้างฐานข้อมูลกันต่อไปครับ